เก็บน้ำยางไปขายลานยางค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 20 มกราคม 2568 ราคาน้ำยางอยู่ที่ 68 บาท จังหวัดสุราษฎร์ธานี
มัดด้วย ยางในรถ แน่นหนาถาวร โอ้ได้เยอะกว่าทุกเที่ยว ประมาณ27 โล โอ้แข็งแรงไหมน้องเป็ด
ไม่มาที่แล้วมาที่แล้วมา
ที่พวกไม่
อ๋อไม่มี
เดี๋ยววันนี้
15วันนี้14จุ
16ฝนตกไม่ใช่เหรอ
ลูกหลานเมื่อเราขุนนะ
โอ้เลย
เอานะ
แค่แต่คนไอ้ที่นั่งเอา
ไปไม่ถูกนะเจอชักนะ
เจอแล้ว
โอ้เต็มสอบเลย
ไม่เจอเราถูกประจำ
มีเป็ดมาไอ้นี่
เออมีเป็ดแล้วนะ
มีเป็ดเชื่อจะมีช่องก่อนนะ
มีช่องนะกองหมูอยู่นี่ อ๋อเป็ดจ้องไม่จ่าย
ทางเอ็ม
เข้าคอใช่ไหม
ยก ยกได้เอ็ม
เป็ดจ้องก็จะเลย
เออเป็นข้อมูล
20โล 22 นะเป็ด
นี่วิธีการเทน้ำยาง
60 บาท
ฝากลม
แต่ข้างเมื่อคืนเรา
โอ้ได้เยอะ
โอ้ยไอ้นี่ว่าจุกก็ดึกเลยตึกว่าตัวเองจะมั่วกันนอนเลย
90 โลแล้วมั้งเนี่ย
มีเปล่าเราไป
มีเล่นตัดน้องคืน เอาก็จัง
เร็ว เร็วมา เร็วเร็วเร็ว